สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาสรุปผลบอลเมื่อคืนนี้กันครับ ไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยครับ เมื่อคืนนี้ครับเชลซีฮะเปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ โดยที่อาร์เซนอลครับได้ประตูจากเอมิลสมิธโรครับในนาทีที่ สิบหกทำให้ตารางคะแนนตอนนี้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอันดับที่ หนึ่ง อันนี้คว้าแชมป์แน่นอนแล้วฮะอันดับที่สองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่สามเลสเตอร์ซิตี้ครับและอันดับที่สี่ครับเชลซีครับซึ่งเมื่อคืนครับเชลซีที่แพ้กับอาร์เซนอลฮะทำให้เขาไม่สามารถแซงเลสเตอร์ซิตี้ขึ้นไปเป็นอันดับที่สามได้ส่วนอาร์เซนอลครับผลเมื่อคืนครับที่ชนะครับทำให้เขาขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับครับมาอยู่อันดับที่แปดแต่อันดับที่เก้าอย่างเอเวอร์ตันครับยังแข่งน้อยกว่าอาร์เซนอลอยู่สองนัดมาที่ศึกลาลิก้าสเปนกันมั่งครับเมื่อคืนมีลงเตะกันสี่คู่ครับคู่แรกครับเซบีย่าครับเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่ที่สองครับเซลตาบีโก้ครับชนะเกตาเฟ่หนึ่งประตูต่อศูนย์คู่ที่สามครับเวสกาครับชนะแอตเลติกบิลเบาหนึ่งประตูต่อศูนย์และคู่สุดท้ายครับจ่าฝูงครับแอตเลติโกมาดริดครับเปิดบ้านเอาชนะเรอัลโซซิดัดสองประตูต่อหนึ่งโดยที่ตราหมีครับได้ประตูจากยานิดกาลาสโกกับอังเคลคอเรียส่วนเรอัลโซซิดัดครับได้ประตูอย่างอีกอร์ซูเบลเดียครับมาดูตารางคะแนนกันหน่อยครับอันดับหนึ่งแอตเลติโกมาดริดครับเมื่อคืนครับผลชนะทำให้เขาขยับหนีบาร์เซโลนาออกไปอีกสี่แต้มครับส่วนเซบีย่าครับเมื่อคืนที่เขาชนะบาเลนเซียได้ครับทำให้เขาขยับอันดับมาจี้เรอัลมาดริดเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับโดยที่ราชันชุดขาวครับจะลงเตะในคืนนี้ครับไปเยือนกรานาดาครับมาชมกันครับว่าเรอัลมาดริดจะหนีเซบีย่าไปได้ไหมแล้วจะแซงบาร์เซโลนาขึ้นไปเป็นอันดับสองได้หรือเปล่ามาดูที่โซนท้ายตารางกันบ้างครับเมื่อคืนครับเวสกาครับผลการชนะของเขาครับทำให้เขาขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบเจ็ดครับมาอยู่ในโซนปลอดภัยครับแต่ก็ยังไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะมีคะแนนเหนือโซนตกชั้นอยู่เพียงแค่สองแต้มเท่านั้นส่วนเกตาเฟ่ครับที่เมื่อคืนนี้แพ้ให้กับเซตาบีโก้ครับทำให้เขามีสามสิบสี่คะแนนเท่าเดิมและก็ยังไม่ปลอดภัยครับข้ามมาที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันครับไปกันที่คู่แรกเลยครับกายาลี่ครับเสมอกับฟิออเรนติน่าไปศูนย์ประตูต่อศูนย์อาตาลันตาครับเปิดบ้านชนะเบเนเวนโตสองประตูต่อศูนย์โบโลญญาครับแพ้กับเจนัวครับศูนย์ประตูต่อสองแชมป์อย่างอินเตอร์มิลานครับชนะโรม่าไปสามประตูต่อหนึ่งลาซิโอครับเปิดบ้านชนะปาม่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ซามโดเรียครับเสมอกับสเปนเซียไปสองประตูต่อสองซัสซูโอโรครับแพ้ให้กับยูเวนตุสไปหนึ่งประตูต่อสามครับและคู่สุดท้ายครับเอซีมิลานครับบุกไปถล่มโตริโน่เจ็ดประตูต่อศูนย์เรามาดูตารางคะแนนในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันครับทีมอันดับที่สองอย่างอตาลันตาและอันดับที่สามอย่างเอซีมิลานครับที่มีผลเมื่อคืนชนะทั้งคู่ฮะทำให้เขามีคะแนนเท่ากันที่เจ็ดสิบห้าคะแนนครับทำให้นาโปลีครับร่วงลงไปอยู่อันดับสี่เลยฮะส่วนยูเวนตุสครับยังหายใจลดต้นคอสามทีมนี้อยู่ฮะเพราะเมื่อคืนเขาชนะซัสซูโอโรได้สามประตูต่อหนึ่งทำให้เขาไล่จี้กับโซนที่จะไปเล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แค่หนึ่งแต้มเท่านั้น เรามาเอาใจช่วยกันครับว่าอันเดรีย เปียโรครับจะพาทีมยูเวนตุสไปศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าได้หรือไม่ เราข้ามมาดูโซนท้ายตารางกันบ้างครับ มาที่อันดับที่ สิบแปด ครับเบเนเวนโตครับที่มี สามสิบเอ็ด คะแนน เอาละครับ มีสิทธิ์ที่จะตกชั้นไปเริ่มต้นใหม่ในกาโชซีรีบีพร้อมกับปาม่าและโคโตเน่ครับแต่โซนที่เหนือกว่าโซนตกชั้นก็ยังไม่ปลอดภัยครับ สเปนเซียเมื่อคืนที่เสมอครับก็มีแค่ สามสิบห้า คะแนน โตริโน่ครับเมื่อคืนโดนมิลานถล่มไป เจ็ดศูนย์ ครับก็มี สามสิบห้า คะแนน หรือไกยาลี่ครับที่เมื่อคืนเสมอกับฟิออเรนติน่าครับก็มีแค่ สามสิบหก คะแนนแต่โตริโน่ครับยังได้เปรียบทีมอื่นอยู่เล็กๆครับเพราะว่าเขาแข่งน้อยกว่าทีมอื่นอยู่หนึ่งนัด มาปิดท้ายกันในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับชาเก้ศูนย์สี่ครับทีมที่ตกชั้นไปแล้วฮะเปิดบ้านแพ้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินสองประตูต่อหนึ่งครับมาดูตารางคะแนนของบุนเดสลีกากันครับพี่เสือบาเยิร์นครับฤดูกาลนี้คว้าแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเจ็ดสิบสี่คะแนนอันดับที่สองครับอาเบไลซิกครับหกสิบสี่คะแนนอันดับที่สามครับโวบวกครับหกสิบคะแนนและอันดับที่สี่ครับดอร์ทมุนด์ห้าสิบแปดคะแนนซึ่งคืนนี้ครับอาเบไลซิกกับดอร์ทมุนด์ครับจะพบกันในศึกนัดชิงเดฟเอโพคาครับมาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นแชมป์บอลถ้วยเยอรมันในฤดูกาลนี้ข้ามมาโซนท้ายตารางครับอย่างที่บอกครับชาลเก้ครับฤดูกาลหน้าต้องไปเริ่มต้นใหม่ในลีกเยอรมันสองนะฮะโอ้น่าเสียดายครับทีมใหญ่อย่างชาเก้ต้องตกชั้นไปทีมอันดับที่สิบเจ็ดครับอย่างโคโลนฮะที่มียี่สิบเก้าคะแนนอาร์เมเนียบิเลเฟลครับที่มีสามสิบเอ็ดคะแนนเท่ากับวันเดอร์เบรเมนครับสามสิบเอ็ดคะแนนถือว่าอาร์เมเนียบิเลเฟลยังมีลุ้นฮะยังมีลุ้นรอดตกชั้นครับโดยสองเงื่อนไขครับเงื่อนไขแรกง่ายๆเลยฮะไม่ต้องไปเล่นเพลย์ออฟครับเก็บชัยชนะนัดที่เหลือให้ได้ครับก็จะรอดตกชั้นแน่นอนส่วนเงื่อนไขที่สองของอาร์เมเนียบิเลเฟลและวันเดอร์เบรเมนครับคือถ้าล่วงมาอยู่อันดับที่สิบหกครับจะต้องไปเพลย์ออฟกับทีมในศึกบุนเดสลีกาทูถือว่ายังมีข้อได้เปรียบอยู่เล็กๆครับก็มาลุ้นกันครับว่าฤดูกาลนี้จะมีทีมไหนตกชั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ